ค่อนข้างยากครับ แล้วก็เหมือนกับได้เปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยครับผมเพราะว่าใน location ต่างๆเนี่ยมันจะมีความยากแตกต่างกันเนอะบางบาง location ที่ถ่ายมีในถ้ำอย่างเงี้ยครับก็เหมือนกับปากทางเข้าถ้ำก็จะลำบากนิดนึงนะในการขนย้ายอุปกรณ์ขนย้ายตัวของนักแสดงทีมงานลงไปข้างล่างครับผมหรือว่าอีกบาง location หนึ่งที่ต้องถ่ายกับน้ำตกอะไรเงี้ยครับผมที่ที่ที่ต้องรับหน้าเราจากทางน้ำหรืออะไรอย่างนี้กล้องก็ต้องตามเราไปในน้ำเช่นเดียวกันครับผมก็เป็นค่อนข้างยากครับแต่ว่าก็ได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่แล้วก็สนุกมากๆครับใช่ใช่ไหมนัท
ใช่ครับ บอกเลยว่าแบบทีมงานทุกคนทำงานกันหนักมากจริงๆ Two Worlds ครับ
ใช่ครับ เพื่อจะให้ได้ซีรีส์เรื่องนี้มานะครับผมก็เต็มที่ที่สุดเลยครับ
ใช่ครับ
ตื่นเต้น
ใช่
ใช่เพราะว่า
ครับ
ยังไงคะ เราแบบว่าบุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาลงห้วยกันมานะคะ ก็ ยี่สิบเอ็ด นี้จะได้ดูแล้วนะคะที่ ไอ ชี อี แล้วก็ไม่ใช่ดูตอนเดียวด้วย ยี่สิบเอ็ด นี้ดูทีเดียว สอง ตอนเลย
ใช่
ค่ะ
สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มันมีอะไรที่ข้อดีบ้างครับสำหรับเรื่อง
อ่ะเดี๋ยวให้ทางพี่เขตกับพี่เคสดีกว่า
เออจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่มีความซับซ้อนมากครับด้วยด้วยเนื้อหาด้วยด้วยด้วยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นภายในนิยายเองเนี่ยก็ก็มีความเอ่อลำบากนิดนึงในการที่ที่จะเอ่อเล่าเรื่องแต่เราก็พยายามทำและพยายาม craft ออกมาให้มันดีที่สุดครับแล้วก็เอ่อย่อยให้ให้เข้าใจง่ายๆใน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 ทุกทุกภาคส่วนครับ
จะข่าวว่ากองนี้ต้องฝ่าฝ่าดงพอสมควรในการถ่ายทำความยากลำบากมากน้อยขนาดไหนอ่ะ
เจ็ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไหมพี่เพชร
อ่าเยอะเหมือนกันครับ เพราะว่าอ้างอิงจากนิยายอะครับ มันก็เลยต้องต้องลุยหน่อย แต่ว่าเพื่อให้ได้ภาพที่สวยแล้วก็ให้นักแสดงเข้าถึงบรรยากาศตัวแสดงอะไรเงี้ยก็ก็ต้องทนกันครับ
ค่อนข้างซับซ้อนครับผมเพราะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยต้องต้องเล่นสอง character ครับผมเพราะว่ามี สอง โลกด้วยกันนะครับ ก็ต้องเหมือนกับก็ต้องทำการบ้านเยอะพอสมควรครับผมในการแบ่งแยกตัวละครออกมาให้ชัดเจนครับผมให้ให้คนดูได้รับรู้ถึงว่าเอ่อตัวละครแต่ละโลกเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็พวกเส้นเรื่องครับมันจะเหมือนกับขนานกันแล้วก็จะมาตัดกันอะไรต่างๆครับผมทำให้เล่าเรื่องค่อนข้างยากพอสมควรครับก็ทำให้ทำให้เอ่อมันมีมิติของเรื่องนี้มากขึ้นครับใช่ใช่
คนอื่นบ้างค่ะเกมกระจายเลยคนอื่นนักแสดง
อ๋อ น้องๆนักแสดงเป็นใครเอาการการนาภูผา
ครับก็สำหรับตัวภูผาก็จะมีความเอ่อต่างกันอยู่นะครับโลกหนึ่งโลกสองแต่ว่าจะเป็นความแตกต่างที่เขาเรียกว่าไม่ต่างกันมากขนาดนั้น
ครับ
แต่จะเป็นเรื่องของ story มากกว่าเพราะโลกหนึ่งโลกสองมันมีความต่างกันเยอะมากเลยครับผมคนละที่เรียกว่าคนละขั้วเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าส่วนตัว character ก็มีความใกล้เคียงกันครับผม ครับ
ครับก็สำหรับผมก็ รับบทเป็นเจ้าครับ ก็สำหรับเจ้าเองผมว่า มันเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้อะครับ ความที่เขาต้องห้าวต้องต้องดูว่าเขาแข็งแกร่ง แต่จริงๆเขาบอบบางอยู่ข้างในครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามัน ได้ถึงอารมณ์เยอะมากก็อยากให้ติดตามเรื่องนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด นี้แล้วที่ไอชีอีเท่านั้นครับผม
เก่งนะเนี่ย
ซีรีส์เรื่องนี้ครับมันเป็นความน่าสนใจตรงไหน
จริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้มันมีความน่าสนใจตั้งแต่นิยายแล้วค่ะ เพราะว่านิยายเนี่ยค่อนข้างเป็นนิยายที่เขาเรียกว่าซับซ้อนแล้วก็การเล่าเรื่องหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่อนข้างลึกพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาทำเป็นซีรีส์เจมก็ว่ามันก็น่าจะได้ ในอีกมิติหนึ่งที่ซีรีส์วายบ้านเราเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แล้วก็เอาจริงๆเรื่องการถ่ายทำเรื่องของแบบอุปสรรคต่างๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกเสน่ห์อย่างหนึ่งของกองของเรา แล้วก็เราว่าถ่ายทำออกมาหลายๆคนก็น่าจะได้เห็นใน teaser หรือว่า trailer แล้วก็ในตัว episode จริงๆ ทุก episode ก็ภาพสวยแบบนั้นเลยค่ะ
ต้องบอกว่าจริงอยากให้อยากให้ดูด้วยหลาย ๆ องค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบทางภาพนะคะที่ที่ที่เราก็มั่นใจว่าสวยแหละนักแสดงที่เทกันเต็มที่ทุ่มกันเต็มพิกัดนะคะแล้วก็แบบพยายามเป็นตัวละครจริง ๆ คือจะจะจะเห็นในอีกมุมหนึ่งของการแสดง แล้วก็ในเรื่องของของเรื่องราวที่ซับซ้อนต้องบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่พัวพันซับซ้อน แล้วก็อาจจะทำให้คุณเสียน้ำตาไปกับเรื่องนี้และตกหลุมรักตัวละครไปพร้อมๆกันได้ก็อยากให้ลองติดตามค่ะ
เส้นเรื่องนี้ดูไม่ยากใช่ไหมฮะ
ว้ายยากไหมยากสิ
ยากสิแต่ว่าเชื่อว่าคนดูแล้วจะเข้าใจอ่า
ทางไอซีค่ะ
ไม่ไม่จริง ๆ ต้องบอกว่าผมว่าหลาย ๆ คนถามหาครับว่าแบบวงการซีรีส์วายมันจะไปถึงไหนอ่ะมันจะมาถึงแบบนี้แหละคือผมว่าหลาย ๆ ส่วนมันอาจจะมีชิ้นงานองค์ประกอบบางอย่างที่แบบคนคุ้นเคยบ้างไม่คนคุ้นเคยบ้างอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าพอมาประกอบรวมกันอยู่ในเรื่องนี้มันจะเป็นรสใหม่ ๆ ของอุตสาหกรรมบันเทิงแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นรสซีรีส์วายที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะแล้วก็ผมว่าตอนนี้ทุกคนเห็น trailer แล้วกำลังจะได้เห็น อี พี ศูนย์วันนี้ แล้วก็ อี พี หนึ่ง อี พี สอง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ รับรองครับว่าตอบโจทย์ตลาดแน่นอน แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแฟนๆชาวไทยนะ แฟนๆต่างประเทศรอกันอย่างมากๆเลยครับสำหรับ Two Worlds เรื่องนี้ที่ไอชีที่เดียวครับผม
ครับผม
ฝากเลยค่ะติดตามกัน
อ่ะอันนี้ทางนี้ก่อนนะ
ก็อยากจะฝากให้แฟนๆทุกคนติดตามนะคะ ไม่ว่าทีมงานตั้งใจแค่ไหน ถ้าแฟนๆไม่ไม่สนับสนุน ไม่ได้ติดตามเนี่ยบอกก็คงไม่ทำให้ซีรีส์ประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็อยากให้ติดตามด้วยอยากให้คอยให้กำลังใจทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนจะได้เสพเรื่องราวสนุกๆนะคะกับ Two Worlds แน่นอน
ไม่ใช่เฉพาะคอนเทนต์นะครับ กิจกรรมต่างๆ ที่จะจัดขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับ รับรองว่า เหนือกว่าเต็มกว่า แล้วก็เต็มอิ่มเต็มประสบการณ์แน่นอนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเป็นสมาชิก วี ไอ พี ของ ไอ ซี อี ด้วยรับรองว่าได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนเลยครับผม
ครับผม
Two Worlds ครับผม ไอ ซี อี ทีเดียวเท่านั้นครับผม
เย้